สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะนำพาทุกท่านไปเรียนรู้วิธีการสั่งซื้อสินค้ากับบริษัท Business for Life นะครับอันดับแรกให้ทุกท่านนะครับเข้าเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ www.bflforlife.com นะครับ จากนั้นนะฮะก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของบริษัท กดล็อกอินนะครับใส่รหัสผ่านกับ username ของเรานะครับ อย่างเช่นเข้ารหัสนี้นะครับตามด้วยรหัสผ่าน กดล็อกอินครับ ก็จะเข้าไปสู่นะครับหน้าตาสมาชิกของเราอย่างเช่นนะครับนี่ผมใช้ชื่อจิรพัฒน์ ฝ่ายศรีทานะครับสังเกตนะครับเงิน wallet นะฮะตัวเลขตรงนี้ของผมยังเป็น0 บาทก็คือยังไม่มีเงินนะครับอันดับแรกที่เราจะซื้อสินค้านะครับก็ให้เราเข้าไปที่เมนูนี้เลย Product นะครับเพื่อเลือกซื้อสินค้านะครับกดเข้าไปจะเห็นเมนูนะครับอยู่เยอะมากนะครับเห็นสินค้าอยู่หลายรายการมากๆนะครับก็จะมีรหัสตัวสินค้าและก็จำนวนเงินผมสมมุตินะครับตัดสินใจที่จะซื้อรายการนี้เลยนะครับ VIP เป็น DSC 1 กล่อง 1,890 บาทนะครับวิธีการก็คือนะฮะผมจะต้องนะครับโอนเงินเข้าไปบริษัทผ่านหมายเลขบัญชีนี้เลยบริษัทนะครับ Business for Life หมายเลข 004-3-468 4540-5 นะครับเมื่อโอนเงินเข้าไปเสร็จแล้วนะครับให้เราแนบสลิปโดยนะครับต้องไปส่งผ่าน Line Back Office นะครับ BFL ซื้อแล้วรวยโดยนะครับต้องเพิ่มเพื่อนก่อน กดเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ค้นหาเพื่อน ใช้นะฮะ @BFL Family นะครับกดค้นหาเราก็จะเจอนะครับ BFL ซื้อแล้วรวย ครั้งแรกนะครับจะต้องเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะครับเมื่อเพิ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บนะครับให้เราทำการแชทและส่งสลิปนะครับเข้าไปให้ BFL ซื้อแล้วรวยนะครับผมสมมุติโอนเงินเข้าไป นะครับจำนวน 1,890 บาทก็แนบสลิปนะครับจากนั้นนะครับก็แจ้ง Back Office นะครับเข้า Wallet นะฮะให้กับรหัสใดรหัสหนึ่งนะครับรหัส ของเราเองนะครับอย่างเช่นผมเอง17619นะครับ แล้วจากนั้นก็รอนะครับ Back Office ตอบกลับครับ จากนั้นนะครับเมื่อ Back Office BFL ซื้อแล้วรวยนะครับดำเนินการให้เขาก็จะแจ้งกลับมานะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้เข้า Wallet รหัส 17619 จำนวน 1,890 บาทเรียบร้อยครับขอให้มีความสุขและพอใจในการใช้สินค้า BFL นะครับจากนั้นก็ให้เราเข้าไปตรวจนะครับที่รหัสของเรานะครับอย่างเช่นรหัสนี้17619 ของผมนะครับโอเคยอดเงินมาแล้ว 1,890 บาท วิธีการต่อไปก็คือนะครับให้เรานะฮะเข้าไปเลือกสินค้านะครับ โดยนะฮะกดรหัสสมาชิกที่เราจะซื้อก็คือตัวเราเองนะครับ หรืออาจจะเป็นรหัสอื่นๆก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลส่วนตัวมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อบางทีนะฮะไม่ขึ้นเราก็ต้องคีย์ให้ครบให้ถูกต้องนะครับ ที่อยู่จัดส่ง จากนั้นไปกดเลือกนะครับ รายการสินค้า ผมจะเลือกเป็นนี่เลยนะครับ VIP DSC 1 กล่องนะครับจำนวน 1,890 บาทนะครับ เราสามารถเลือกจำนวนชิ้นนะครับ เพิ่มหรือลดได้ ผมเลือก 1 ชิ้นนะครับ เท่ากับจำนวนเงินกด Select เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะฮะจะเห็นรายการของสินค้าอยู่ Order Detail เป็น DSC 1 กล่อง 1,890 บาท รวมราคา 1,890 บาท กดยืนยันการชำระสินค้าครับปุ๊บนะฮะจำนวนเงินที่อยู่ใน wallet ของเราจะหายไปนะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับเป็นรายการสั่งซื้อสินค้าของส่วนตัวเราเองนะครับ ออกบิลนะฮะ17619นะครับ ซื้อสินค้า 1,890 บาท แล้วก็มีที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็รอรับสินค้าจากบริษัท Business for Life ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ